สวัสดีครับเพื่อนๆฮะอ่ะวันนี้เรามาชมพระที่แตกกู่วัดกลางคลองข่อยครับ แตกที่หลังอุโบสถในปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกครับ ซึ่งตอนนั้นอุโบสถที่วัดกลางคลองข่อยเกิดการชำรุดฮะ ก็เจ้าอาวาสเจ้า เจ้าอาวาสครับหลังเก่า เจ้าอาวาสคนเก่าครับ สั่งให้ช่างมารื้อครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกครับ แล้วมาเจอพระชุดนี้ครับ ที่แตกกุที่วัดกลางคลองข่อย พระชุดนี้ก็จะบรรจุไว้ที่ใต้องค์พระที่อยู่ข้างในครับ แล้วก็ตามพื้น แล้วก็ตามข้างกำแพง แล้วก็ตั้งบนเพดานด้วยครับ เดี๋ยวเรามาดูพระชุดนี้ก็ตามพุทธวัตรได้เขียนได้บอกเล่ากันว่า พระสมเด็จโตท่านสร้างที่วัดระฆัง แล้วนำไปบรรจุที่วัดกลางคลองข่อยครับ บางทีก็จะเป็นแผ่นแบบนี้ฮะ ติดกันเก้าองค์ครับ บางทีก็จะมีห้าสิบองค์ร้อยองค์ครับ แล้วแต่ครับ <coughs> แล้วแต่ครับ อ่ะ นี่ เป็นพระที่บรรจุที่วัดกลาง อย่างแบบนี้คือเขาได้แกะออกแล้วครับ บางทีบางท่านเขาจะแช่น้ำ แช่น้ำไว้สักห้าวัน แล้วเขาจะแกะออกครับ หรือบางท่าน แต่ถ้าพระพระที่แช่น้ำฮะ บางทีมันจะเหนียวครับ มันจะไม่ค่อยออกเท่าไหร่ บางทีแกะออกมันจะชำรุดฮะ เขามีอีกสูตรหนึ่ง ทำยังไงเราจะแกะได้ครับ ต้องเอาไปนึ่งครับ นึ่งเหมือนปลานะ แล้วก็เอาไว้ตรงที่นึ่งปลาครับ แล้วเขาจะหลุดออกเองโดยธรรมชาติฮะ เพราะว่ามันเป็นกราวเนาะ นึ่งแล้วก็เขาจะหลุดฮะ อ่า เรามาศึกษาร่วมกันครับ เรามาดูเนื้อครับ แล้วก็จะมีการลงรักติดแผ่นทองด้วยครับ จะมี อ่า รักชาติแดง แล้วก็จะมีรักดำครับ หรือบางองค์ก็จะไม่มีรักครับ บางองค์ก็จะไม่มีรัก อย่างเช่นแบบนี้ครับ เขาจะไม่มีรัก หรือว่ารักเขาหลุดล่อนออก แบบนี้ก็วัดกลางคลองข่อยครับ แต่กูที่อุโบสถอ่ะ เดี๋ยวเรามาชมเนื้อกันครับ มาชมเนื้อกัน เรามาดูเนื้อกัน นี้ก็จะมีหลากหลายพิมพ์ครับ ที่เจอที่วัดกลางคลองข่อยจะมีหลายพิมพ์ฮะ จะมีหลายพิมพ์ครับ เดี๋ยวเรามาชมครับ เราชมพิมพ์พระประธานก่อน พระประธานพิมพ์ใหญ่ก่อน เรามาดูเนื้อกันครับ อันนี้ก็จะเป็นคราบกาวที่ติด ที่เขาแกะออกครับ เรามาชมเนื้อกันครับ เนื้อจะออกโซนขาวครับ แก่ปูน เนื้อออกโซนขาวแก่ปูนผงพุทธคุณพระชุดนี้นะจะเยอะมากครับ เป็นพระชุดเดียวกันกับที่แตกกุที่วัดกัลยาครับ วัดละวัดกัลยาก็จะลงรักแบบนี้ครับ จะเป็นพระชุดเดียวกันครับ แต่ถ้าเป็นวัดกัลยาเนื้อจะเขาจะไม่ค่อยมีคราบครับ เขาจะสะอาด เพราะว่าพระที่วัดกลางคลองข่อยน่ะ อุโบสถมันจะชำรุดผุพังครับ แล้วก็จะมีน้ำเข้าไปท่วมในองค์พระครับ เวลาหน้าฝน มันก็จะเป็นคราบน้ำเห็นไหมเนี่ย อันนี้คือคราบน้ำครับ แต่ถ้าวัดกัลยามันจะไม่มีคราบน้ำครับ แต่วัดกัลยาแตกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดฮะ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองครับ เนื้อจะสะอาดครับวัดกัลยา แต่เป็นเนื้อเดียวกันครับ เป็นพระชุดเดียวกัน ที่สร้างที่วัดระฆังแหละ แต่นี้เป็นพระที่แตกกรุที่วัดกลางคลองข่อยที่อุโบสถฮะ เนี่ยดูเนื้อ เนื้อเขาจะขาวนุ่มครับ ขาวนุ่มขาวแกร่ง และผงพุทธคุณจะเยอะมากพระชุดนี้ จะเยอะมากครับ เห็นไหม แล้วจะมีซุ้มคอด้วยครับ บางทีก็ บางองค์ผมส่องเห็น อ่าเหล็กไหลไฟดำด้วยครับ มวลสารเยอะครับพระชุดนี้ มวลสารเยอะครับ เดี๋ยวเราชมไปเรื่อยๆครับอ่ะ เรามาดูนี่อีกองค์หนึ่งครับ มวลสารเขาจะเยอะมาก เห็นไหม ผงพุทธคุณจะอัดแน่นเลยครับ เพราะว่าเป็นพระที่แช่น้ำเนาะ โดนน้ำครับ เห็นไหม สวยมาก ผงพุทธคุณอัดแน่นครับ นี่ จะมีคราบพระแช่น้ำข้างหลังเขียน คำว่า หัวโต ลอสอ สองสี่ครับ นี่เป็นพศครับ แต่สมัยก่อนเขาจะเรียกลอสอเนาะ สร้างที่วัดระฆังและนำไปบรรจุที่วัดกลางคลองข่อยดูเนื้อครับ ดูธรรมชาตินะ เนี่ยใครเจอพระชุดนี้เช่าได้เลยครับ เช่าได้เลยครับ แท้โดยอัตโนมัติครับ ถึงยุคของพระสมเด็จโตท่านสร้างโดยอัตโนมัติครับ เป็นพระที่บรรจุไว้ในกรุอันนี้ก็จะเป็นพิมพ์วัดเกตครับ เนื้อจะแกร่ง นี่เนื้อจะแกร่งแบบนี้เลยครับ พิมพ์วัดเกต เนี่ยลงแล้วแล้วก็ติดแผ่นทองด้วย แล้วก็จะมีคราบกาวเหลืองๆเนี่ย เป็นพระที่แช่น้ำจะเป็นอย่างนี้ครับ พอหน้าแล้งน้ำก็จะแห้งครับ พอหน้าฝนมาก็ท่วมอีกครับ สภาพก็เลยเป็นแบบนี้ครับ พิมพ์วัดเกต เนื้อขาวแกร่ง เนื้อขาวแกร่งครับ เป็นเนื้อของวัดระฆังครับ อ่ะ เรามาดูพิมพ์เส้นด้าย พิมพ์เส้นด้ายก็จะลงรักชาติแดงครับ แล้วก็ติดแผ่นทองด้วย พิมพ์เส้นด้าย ทั้งหมดที่ไปจุที่บางขุนพรหมครับ มีหลายมาหลากหลายพิมพ์ครับ มีหลากหลายพิมพ์นะ มีหลากหลายพิมพ์ครับ นี่พิมพ์เส้นด้ายเนื้อสวยมากครับ นี่ก็จะเป็น พิมพ์เส้นด้ายเหมือนกันครับ พิมพ์เส้นด้ายดูเนื้อครับ ลงรักดำติดแผ่นทองครับ ลงรักดำติดแผ่นทอง แล้วก็จะมีองค์ใหญ่กว่านี้ด้วยนะ องค์พระประธานฮะ อ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเกศบัวตูมครับ พิมพ์เกตโบตูมครับ คล้ายๆปกโพนะเกตโบตูม แต่ไม่ใช่อันนี้เป็นพิมพ์เกตโบตูมครับนี่ถือว่าสวยเนื้อออกโซนขาวครับ เนื้อออกโซนขาว เนื้อจะออกโซนขาวครับ พระที่แช่น้ำจะเป็นแบบนี้ครับ อ่ะนี่ นี่พิมพ์หนึ่งครับ แต่กูที่วัดกลางคลองข่อยเหมือนกันครับอันนี้จะเป็นพิมพ์สามบาทฮะ ซึ่งพิมพ์นี้จะพระสมเด็จโตท่านจะมีสร้างในยุคต้นๆครับที่แตกกู่วัดปากบาง แต่นี้ท่านสร้างที่วัดระฆังและนำไปบรรจุที่ อ่าวัดกลางคลองข่อยครับ เห็นไหมเนื้อเดียวกันครับเนื้อเดียวกัน ติดกาวเหมือนกันครับ พิมพ์รูปเหมือนพระสมเด็จโตครับเขาเรียกว่าพิมพ์สามบาท เป็นพิมพ์นิยมด้วยนะตอนนี้เขาตามเก็บกันครับ สวยมากสวยมากอ่ะนี่ก็วัดกลางคอยพิมพ์ใหญ่ครับ อันนี้จะใหญ่ อันนี้พิมพ์ใหญ่เลยครับ พิมพ์พระประธานหายากด้วย เห็นไหม นี่เป็นพระที่แช่น้ำครับ จะโดนน้ำกัดด้วยครับ แต่พระสมเด็จโตท่านไม่กลัวน้ำฮะ ท่านไม่กลัวน้ำพระสมเด็จโตนี่จะออกเนื้อ สีขาวด้วยครับขาวอมเหลือง นี่ถือว่าสวย เนื้อขาวอมเหลืองครับ เนี่ยพิมพ์ใหญ่แบบนี้ก็มีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหา ผมจะมีอีกพิมพ์หนึ่งครับ อ่ะ จะมีอีกพิมพ์หนึ่งครับนี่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  จะมีอีกพิมพ์หนึ่งครับ เขาเรียกว่าพิมพ์ยืนอุ้มบาทครับ <coughs> อันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ยืนอุ้มบาทฮะ พิมพ์ยืนอุ้มบาทแล้วก็จะมีอยู่ที่วัดกลางคลองข่อยครับรูปนี้ครับ เป็นพระเวทตัวที่ท่านสร้างแล้วก็จะมีพระบรรจุไว้ในกรุด้วยครับ แต่พระที่บรรจุไว้ในกรุจะแตกก่อนครับแตกในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบฮะ ที่เขานำออกจากองค์พระครับ เดี๋ยวผมจะนำพระที่แตกกุปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบมาให้ชมเหมือนกันครับ เห็นไหม พระแตกกู่วัดกลางคลองข่อยครับ แล้วก็จะมีสามกลุ่นะที่แตกฮะในองค์พระยืนแล้วก็ใต้ต้นโพด้วยครับ ใต้ต้นโพแตกปีพศสองพันห้าร้อยครับแล้วก็ในองค์พระแตกปีพศสองพันเก้าร้อยครับครั้งแรกแล้วก็จะนำออกมาเรื่อยๆครับ และใต้ต้นโพจะแตกปีพศสองพันห้าร้อยครับแล้วก็ที่อุโบสถ แตกปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกครับ อันนี้ก็แตกที่อุโบสถครับ ยืนอุ้มบาทองค์ใหญ่ครับ องค์เล็กก็มีนะ องค์ใหญ่ อันนี้เป็นพิมพ์ทรงของวัดกลางคลองข่อยเลยครับ พระสมเด็จโตท่านสร้างให้วัดกลางคลองข่อยโดยเฉพาะเลยครับ แล้วไม่มีบรรจุไว้ที่กรุไหนด้วยครับ นอกจากวัดกลางคลองข่อย ถ้าเจอพิมพ์นี้ครับ พระยืนอุ้มบาท ที่พระสมเด็จโตท่านสร้างให้เป็นพิมพ์ของวัดกลางคลองข่อยเลยครับ ลงรักแดงแล้วก็ติดแผ่นทองด้วย ดูเนื้อครับจะขาวแกร่ง เห็นไหม เนื้อเขาจะขาวแกร่ง อันนี้ก็จะเป็นค่าพระที่แช่น้ำฮะ พระที่โดนน้ำ หน้าฝนมา ก็อุโบสถเขาก็จะชำรุดฮะ ก็น้ำก็จะไหลเข้าไป ซึมไปท่วมอยู่ในองค์พระครับ พอหน้าแล้งก็จะแห้ง พอหน้าฝนมาก็ท่วมอีกครับ จนเจ้าอาวาสคนเก่า ได้สั่งรื้อแล้วก็สร้างขึ้นใหม่แล้วไปเจอพระชุดนี้ฮะ ที่อุโบสถฮะ เห็นไหมพระที่แช่น้ำ พระที่โดนน้ำครับ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้หน่อยครับ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็ผมจะมีคลิปของพระสมเด็จโตมาให้เพื่อนๆทุกท่านได้ชมเรื่อยๆครับ จะไม่พลาดคลิปที่เด็ดๆเนาะ จะไม่พลาดคลิปที่เด็ดๆครับ พระที่แตกกุวัดกลางคลองข่อย หลังอุโบสถดูง่ายสบายตาครับ พระของผมกล้าตรวจเช็คตามหลักวิทยาศาสตร์นะ แล้วก็จะเจอ อ่ะ ผมมีองค์เด่นให้เลยฮะ ผมมีองค์เด่นให้เลยครับ หลังตาแผ่นดินครับ อันนี้ก็แตกกุที่วัดกลางคลองข่อย ท่านใดที่บอกว่าสมเด็จหลังตาแผ่นดินไม่มีสร้างครับ อ่ะ มาดูองค์นี้ครับ มาดูองค์นี้ครับ พระสมเด็จโตไม่มีสร้างครับ มาดูองค์นี้ครับ ที่ใครปุกโลกว่าพระสมเด็จโตไม่มีสร้างครับ หลังตาแผ่นดิน มาดูองค์นี้เลยครับ เนี่ยเห็นไหม เป็นพระที่แตกกุวัดกลางคลองข่อยครับ เนื้อเดียวกันครับ เนื้อส่วนผสมเดียวกันครับ เนี่ยหลังตาแผ่นดิน เนี่ยครับ อันนี้ก็ได้ผ่านการตรวจเช็คตามหลักวิทยาศาสตร์ถึงยุคของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีที่ท่านสร้างครับ เห็นไหม เนี่ยพระสมเด็จโตท่านมีสร้างครับ ไม่ต้องห่วงนะ ที่ใครว่าปุกโลกว่าพระสมเด็จโตไม่ได้สร้างสมเด็จหลังตาแผ่นดินตีเป็นเก๊นะโอ้โหนี่มาดูครับ คนยุคใหม่เขาจะเล่นพระการตรวจเช็คตามหลักวิทยาศาสตร์ครับ สำหรับพระผมฮะ จะผ่านการตรวจเช็คตามหลักวิทยาศาสตร์ครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกลัวนะ จะผ่านการตรวจเช็คตามหลักวิทยาศาสตร์ครับ จะมีใบรับรอง พระแท้ทางหลักวิทยาศาสตร์ฮะ แม้แต่วัดกลางคลองข่อยนี่ ก็ยังผ่านการตรวจเช็คตามหลักวิทยาศาสตร์ฮะ สถาบันพระแท้พระสมเด็จโตแห่งประเทศไทยครับ ใบประกาศนียบัตรรับรองพระแท้ครับ พระเกินหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดปีครับ เนื้อแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เห็นไหม ยืนอุ้มบาทครับ วัดกลางคลองข่อย ได้ผ่านการตรวจเช็คตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วครับ ไม่ต้องห่วง เห็นไหม แต่ละใบครับผมจะผ่านการตรวจเช็คตามหลักวิทยาศาสตร์ฮะอย่างเช่นตรงนี้สถาบันพระแท้พระสมเด็จโตครับ อันนี้ลงรักแดงเป็นพิมพ์พระประธานฮะพระที่แตกกู่วัดกลางคลองข่อยเห็นไหม เนี่ยชื่อผมครับที่ไปตรวจเช็ค ใบประกาศนียบัตรรับรองพระแท้ทางหลักวิทยาศาสตร์ครับ <coughs> มีอายุเกินหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดปีครับเนื้อแท้ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ พระที่แตกกู่วัดกลางคลองข่อยอ้าวนี่ สมเด็จหลังตาแผ่นดินเห็นไหม เนี่ยก็ได้ผ่านการตรวจเช็คตามหลักวิทยาศาสตร์ฮะ นี่ใบประกาศนียบัตรด้วยครับเห็นไหม เนี่ย พระสมเด็จวัดกลางคลองข่อยพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มครับเห็นไหม หลังตาแผ่นดินครับ อ่ะสวัสดี สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน ก็เพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาชมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ ติชมได้ครับการทำคลิปผมมันเป็นยังไงอะไรยังไงก็ติชมได้ครับผมจะนำหลายๆพิมพ์ของพระสมเด็จโตครับมาให้ท่าน เพื่อนๆทุกท่านได้ชมครับ ให้เพื่อนทุกท่านได้ชมครับ อย่างเช่นพระเก่าๆ ผมจะนำเนื้อที่ผ่านการตรวจเช็คตามหลักวิทยาศาสตร์นะมาให้ชม เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามไปด้วยครับ ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยถ้าจะติดต่อเช่าพระครับผมก็ ตรงที่ปักหมุดนะครับผมจะมีแอปเขียวอยู่ครับ ทักแอปเขียวได้เลยครับ งั้นคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ